สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เช้านี้อากาศกำลังดีนะครับ ผมมาวิ่งออกกำลังเพื่อสุขภาพนะครับ เชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะครับ บรรยากาศภาย รอบๆนะครับ ก็จะได้ชมทั้งวิวแล้วก็ทั้งน้ำนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ใครมากำแพงเพชรเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ บริเวณใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก็ เรามาออกกำลังกายกันนะครับ
ช่วงเช้าอากาศสดใสนะครับ เหมาะกับการมาวิ่งออกกำลัง แล้วก็วันนี้อากาศดี ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ไม่มีแดดจนเกินไปนะครับ บรรยากาศริมปิง ก็ น่ามาออกกำลังกาย เพราะว่ามีบรรยากาศที่งดงามและสวยงามตามทิวทัศน์ธรรมชาติครับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณกลางแม่น้ำปิงนะครับ จะมีสะพานข้ามไปยังเกาะกลางน้ำนะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชรเขาจะมีเกาะกลางน้ำบริเวณนี้ก็จะเป็น สวนสาธารณะมาออกกำลังกายนะครับ มาวิ่งแล้วก็ มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ที่บริเวณเกาะกลางน้ำ ตอนนี้ผมถึงเกาะกลางน้ำแล้วนะครับ ใครมาตรงนี้ก็อย่าลืมแวะมาตรง เกาะกลางน้ำมาชมวิวบรรยากาศแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ
อยากจะฝากที่พักใจกลางกำแพงเพชรนะครับ ที จี Guest House นะครับ ลอง search เข้าไปดูครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ
ผมได้วิ่งเสร็จแล้วนะครับ การออกกำลังกายดีต่อสุขภาพนะครับ ยังไงก็อย่าลืมออกกำลังดีกว่าเราไปทานยานะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ